สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการตรวจเยี่ยมสนามสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 3 ไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ เริ่มกันที่โรงเรียนบ้านน้ำสร้างนางเผา บริหารงานโดยนางสาวสิริรัตน์สง่างาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำสร้างนางเผาค่ะ ต่อด้วยโรงเรียนบ้านขยูง บริหารงานโดยนางสาวศรีสุดาเดชรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยูง ต่อด้วยโรงเรียนบ้านหนองหินค่ะ บริหารงานโดยนางสาวเจียงศักดิ์พรมเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหิน ต่อด้วยโรงเรียนบ้านน้ำคำ บริหารงานโดยนายทัดพล กลุ่มพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำคำค่ะ ต่อด้วยโรงเรียนบ้านโนนจำปา บริหารงานโดย นางสาว สุวราสุรี ปรางนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนจำปา ผลการตรวจเยี่ยมสนามสอบ NT ในเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 3 เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม และดำเนินการด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ ครั้งนี้ขอขอบคุณผอ.ศรีสุดาเดชรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยูงที่ร่วมเดินทางลงตรวจเยี่ยมสนามสอบ NT ครั้งนี้ด้วยค่ะ และขอขอบคุณผู้บริหารเครือข่ายรัตนบุรี 3 ทุกท่าน ที่ดูแลศึกษานิเทศในทุกภารกิจเป็นอย่างดี ขอขอบคุณค่ะ
ย้อนเขาลือเขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมื้อเช้าเสียงดังตึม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 เกริมตำใจเฮาเป็นตะมวนเอาหาย โอ้ยนายคักแน่ กันเลยแวะวับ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 ขับรถไปใส่รถแห่เข้าไปจอดแท้แลละอยู่หน้ารถแห่กันเลยแวะวับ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 ขยับไปเต้นแท้แลละยกมือแก้แด่ละอยู่หน้ารถแห่ จังมันมวนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ เด้อค่ะ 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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถแห่